หน่อยเฮงๆจับอะไร จับอะไร มันคือ คือ อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยตัวตัวอะไร ตัวอะไร แมงแคง
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมา
แมงแค ง แมงแคง
ดูสวัสดีค่ะวันสวัสดีค่ะวันนี้มาหาแมงแคงนะคะ
นี้ มาหาแม่แคงนะคะ
ก็เลยไปไปดูรถเหรอ
เอาไปหาแมงแคงอยู่ทางโน้นค่ะฟ้าใส นั่น
มาตามนะคะ
ไป
แดง จะมาแนะนำแมงแคงที่จับแล้วนะคะ ไปแล้ว
ทันไหม
มาดูแมงแคงที่จับแล้วนะคะไปชมกันเลยเฮ้ ไปจุงได้ค่ะ อุ้ยจะ
มันไปอยู่ต้นขอภาษาสวย อ่า
ดูแมงแคงที่จับแล้วแม่เอามาให้หนู ขอบางมือรับเธอแมงแคงที่จับแล้วนะ
แมง
อู้ไปแล้วไปแล้ว
คะ อุ้ยไปแล้วค่ะ
มันสูงอ่ะ
วันนี้ป้าใส
มันนึกว่ามันอยู่กขอ
ป้าใสถือให้หน่อยป้าใสถือหน่อย
เอาเจ้าขึ้นซะแล้วจ้ะ
นี่นะคะพี่ถือ อุ้ย เดี๋ยวพี่จะพา ไปดูแมงแคงไม่เอาอาถือให้หน่อยไม่ถือให้หน่อยถือเองอ่า
ไม่ให้หนู
นี่นี่นี่
ตึง
นี่นี่ ลงตามอยู่บ่ ไอ้ไอ้นี่นี่ ไปละ ได้ละได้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 
ให้เบิ่ง
เอาเอาหมูเวียน
โอ้
โอ้
ขนาดเลย
สูงกว่า
โอ้ แม่ถือให้หน่อยสิ
คืออะไรคะ
แม่เป็นเด็กนะ
แมงแคง
ดูว่าใส่ความลงหน่อยความลงหน่อย ไม่ใช่มาพี่ทำให้เนี่ย มาภาษาทำ
เอามาก่อนเอามาก่อน
ทำแบบไหน นี่นี่มาพี่เป็นคนถ่ายใส่ไปก่อนมาใส่เป็นคนถ่ายมาถ่ายด้วยดูด้วย
โอเค มัน
นี่นะคะแม่อยู่ไหน อยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่นี่
พี่ชี้เอง
พี่ขอแหวนหน่อยโอเคได้อยู่ตรงนั้นนะคะพี่เป็นคนชี้นะ เก็บไหม โอเคไหม